สวัสดีฮะบอสฮะอนันตรภักดิ์ศรีตุรานนท์แห่งช่องครบเครื่องเรื่องความสุขฮะ บอสมาแล้วฮะ มีความสุขง่ายๆกับบอสอ่ามหาเทพแห่งความสุขสำราญฮะวันนี้สิ่งที่บอสมาแบ่งปันเป็นกิจกรรมง่ายๆฮะที่ทำให้ทุกทุกคนมีความสุขได้เลย ง่ายไหมง่าย <laughs> เริ่มต้นด้วยวันนี้ฮะทุกๆคนจะต้องมีสิ่งที่ต้องทำในทุกๆวัน เช่น to do list คือสิ่งที่คุณจะต้องทำทุกๆวันนะ หลายคนก็เขียน to do list ใส่กระดาษพกติดตัว บางคนก็เขียนใส่สมุดไดอารี่เล็กๆนะอ่ะบางคนก็เขียนใส่โทรศัพท์มือถืออ่ะแล้วแต่กัน อ่ะเมื่อคุณทุกคนมี to do list ประจำวัน บอสอยากแบ่งปันแบบนี้ ทุกทุกครั้งที่เขียนสิ่งที่คุณจะต้องทำ เช่นข้อหนึ่งอ่ะสำหรับบอสนะ วันนี้สิ่งที่บอสจะต้องทำข้อหนึ่งคือล้างรถ เมื่อวันนี้เราต้องล้างรถ สิ่งที่บอสจะแนะนำให้เขียนด้านล่างเป็นกิจกรรมเนาะอ่าผลลัพธ์สุดท้ายของการล้างรถวันนี้ คุณต้องการอะไร บอสต้องการให้การล้างรถครั้งนี้ เป็นไปอย่างรวดเร็ว ทุกครั้งบอสล้างล้างรถชั่วโมงครึ่ง คราวนี้ให้เสร็จภายในหนึ่งชั่วโมง นี่ <laughs> บอสเขียนลงไปผลลัพธ์สุดท้ายใต้ข้อหนึ่ง to do list ของบอส ข้อที่สองฮะ วันนี้บอสต้องกวาดบ้านนะ ถูบ้านเป็นความสะอาดที่บอสจะต้องทำนะ ปกติอ่าบอสก็เขียนผลลัพธ์สุดท้ายใต้ข้อสอง ปกติบอสทำประมาณหนึ่งชั่วโมง วันนี้บอสเอาแค่ชั่วโมงหนึ่งเยอะไป เอาครึ่งชั่วโมงก็พอ แล้วบอสก็เห็นว่าบอสทำความสะอาดเสร็จภายในครึ่งชั่วโมง อ่า เขียนเสร็จนะเห็นภาพนิดนึง ฟินฟินไปเสร็จแล้ว ข้อที่สามฮะ สิ่งที่บอสจะต้องทำคือบอสจะต้องทำคลิป YouTube ฮะหนึ่งคลิปในวันนี้เนาะ ใต้ข้อสามของบอส ผลลัพธ์สุดท้ายบอสเห็นคลิป YouTube ของบอสฮะ มีคนมาดู พันคนว้าว <laughs> บอสก็เขียนลงไปฮะ แล้วก็เห็นภาพว่ามีคนดูคลิป YouTube ที่บอสทำคลิปเนี้ยนะพันคนนะ เห็นยัง และใครมี to do list กี่ข้อ คุณก็เขียนไปเขียนไปกี่ข้อก็เขียนไป แต่ขอให้เขียนผลลัพธ์สุดท้ายใต้สิ่งที่คุณจะทำในแต่ละวันนะ อ่ะอย่างยกตัวอย่าง พี่คนหนึ่งฮะเขาไปทำการตลาด โอเคไหม เขาจะต้องไปพบลูกค้าสี่ห้าคนในแต่ละวัน เขาก็จะจดชื่อลูกค้าจดเบอร์โทร อ่าจดว่าลูกค้าคนนี้ต้องการอะไรใช่ไหมอืมเช่นวันนี้ฮะข้อที่หนึ่งต้องไปพบคุณมยุราติดต่อเรื่องอ่าการตลาดที่ติดต่อไว้ ใต้ผลลัพธ์สุดท้ายใต้ผลลัพธ์นะเอาผลลัพธ์สุดท้ายที่อยู่ใต้ข้อหนึ่งฮะเขียนว่าคุณมยุราตอบตกลงในการเสนอการตลาดครั้งนี้ด้วยความสุขฮะเห็นไหม เขียนลงไปแล้วก็เห็นคุณมยุรายิ้มมีความสุขพยักหน้างึกงักงึกงักโอเคไหม ข้อสองฮะโหต้องไปพบคุณสมชายอีกอ่ะเพราะว่ามีลูกค้าหลายคนเนาะต้องไปพบคุณสมชายในวันนี้เช่นกันคุณก็เขียนใต้ฮะใต้ข้อสองผลลัพธ์ของคุณคืออะไรคุณสมชายจับไม้จับมือตอบตกลงกับสิ่งที่นำไปเสนอ เช่นกันในวันนี้ฮะ อ่าคุณเห็นไหม to do list คุณของคุณจะเป็นอะไรก็ตามคุณใส่ผลลัพธ์สุดท้ายไปตามใต้ข้อ to do list ในแต่ละข้อของคุณ โอเคปะเออ บอสจะบอกว่าทุกทุกคนจะได้ความสุขตั้งแต่เขียน to do list ตอนเช้าแล้วว่า เออถ้าใครเขียน to do list ตอนเช้าคุณจะมีความสุขตั้งแต่เช้าแต่ถ้าคุณเขียน to do list ของเมื่อวานเพื่อให้ไปในวันรุ่งขึ้นคุณจะได้ความสุขตั้งแต่เมื่อวานแล้วอะ แล้วทุกครั้งที่หยิบมามันจะมีความสุขนะ คุณอาจจะถามบอสว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนั้นจริงเหรอบอสจะบอกคุณว่าคุณได้ความสุขตั้งแต่ตอนอ่าน to do list แล้ว ความสุขเป็นประตูเปิดสู่ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเกิดขึ้นได้ง่ายๆฮะคุณสังเกตนะคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหลายคนบอสว่าเยอะกับทุกคนจะเป็นคนที่ยิ้มง่ายและมีความสุขในแต่ละวัน เขาจะทำงานด้วยความสุขเขาจะใช้ชีวิตในแต่ละวันของเขาด้วยความสุขนี่ไง ประตูเปิดสู่ความสุขแล้วเมื่อเขียน to do list วันนี้ไม่เกิดเขียนต่อไปฮะเจ็ดวันสิบสี่วันยี่สิบเอ็ดวันและมันก็จะเกิดขึ้นจาก ความสุขของคุณ จากความที่คุณรู้สึกดีๆในเหตุการณ์ต่างๆในแต่ละวัน มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์แต่มันเป็นผลงานวิจัยว่าใครก็ตามฮะที่มีความสุข ในแต่ละวันคุณจะพบผลลัพธ์ที่คุณต้องการได้ง่ายกว่าคนที่ไม่เขียนไม่ได้ทำ <laughs> วันนี้เป็นโชคและโอกาสของทุกคนนะคุณลองเอาไปทำดูนะ ผลลัพธ์สุดท้ายของธุรกิจของคุณในแต่ละวันว่าทำแล้วคุณอยากให้มันเกิดอะไรขึ้น อ่าทำแบบเนี้ยซ้ำๆซ้ำๆเขียนอย่างเงี้ยฟินๆทุกครั้งที่คุณหยิบ to do list ออกมาคุณจะมีความสุขทุกครั้งนะ เออเพราะสิ่งที่คุณเขียนไป ว่าอืมฉันประสบความสำเร็จเรื่องนั้นอ๋อฉันได้เรื่องนี้นั่น ลองไปทำกันดูบอสเชื่อว่าทุกๆคนจะพบความสุขได้ง่ายๆและผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น มันจะง่ายอย่างเหลือเชื่อเลยนะ ขอบคุณทุกคนนะที่ชม ครบเครื่องเรื่องความสุขฮะขอบคุณนะสวัสดีฮะ